กดคันเร่งจุ่มทีนี่ มันเอาอยู่
โอ้โห
ช่วงล่างเขาอยู่
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ตื้นตันเหรอคะนี่คือตื้นตัน
ผมพอแล้วตื้นตันมากเลย
ยืนแล้วพิมพ์สภาพพิมพ์ยืนอย่างเงี้ย
<laughs> แรงแรงเกิน
แรงมาก
สวัสดีครับพบกับ Car Culture Thailand นะฮะวันนี้เราอยู่ที่ปารีส ไม่ใช่นะฮะปทุมธานีนะฮะปทุมธานีสปีดเวย์กับงานของรถยนต์ Lotus นะครับวันนี้เนี่ยได้มาทดสอบนะฮะ Lotus นะครับ Emeya นะฮะกับ Eletre นะฮะซึ่งเป็นรถไฟฟ้าทั้งสองแบบนะครับมีกำลังเครื่องยนต์ตัวท็อปเนี่ย900 แรงม้าเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับในงานนี้นะเขาก็เล่าประวัติเลยนะว่า Lotus Car เนี่ยนะครับถือกำเนิดมาตั้งแต่นี่ 1957 นะฮะทศวรรษที่ 50 นะครับทำรถแข่งมาก่อนและหลังจากนั้นนะเขาก็เริ่มต้นผลิตนะครับรถเก๋งนะฮะรถเก๋งสปอร์ตนะครับมาเรื่อยๆเลยนะนี่ ส่วนคันนี้นี่เป็นรถที่แบบ รถฟอร์มูล่าวันนะ นี่ก็คือรถเก๋งที่เรารู้จักกันดีนะพวกตระกูล Elise นะครับ Exige นะครับ จนมาไล่กันมาจนถึงตระกูลรถไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ของทาง Lotus กันเลยเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันเพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดสเปคกันนะมาดูกันครับ อย่างที่ว่ากันนะฮะตัว Emira นะครับรถสปอร์ตเครื่องกลางลำนะจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับมีด้วยกัน2สเปคคือสเปค4สูบนะครับ4สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้275 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ มีกำลัง365 แรงม้า torque เนี่ย430 นิวตันเมตรอัตราเร่ง0 ถึง 100 4.4 วิ ในยุครถไฟฟ้าเหมือนไม่เร็ว แต่บอกเลยว่ามันเร็วที่สุดในถนนได้นะ ไม่ยากเลยนะ เพราะว่ารถมันไม่ต้องเบรกนะเกาะถนนดีมากนะ อีกสเปคหนึ่งสเปคเครื่อง V6 นะครับ Supercharge V6 ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องของ Toyota ผลิตนะ ตัวนี้4สูบเครื่องเบนซ์นะฮะ ตัวนี้ตีนปลายโหดร้ายมาก 290 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 405 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตัน แรงบิดน้อยกว่าเครื่องเทอร์โบนะ อัตราเร่งเร็วกว่าเล็กน้อย 4.3 วินาที ตัวนี้นะครับ Emeya นะฮะ EMEYA S นะครับ เป็นซีดานนะ ตัวเก๋งนะครับ ตัวแรงน้อยหน่อย แรงน้อยหน่อยของเขาเนี่ย603 แรงม้านะ แรงบิด 710 นิวตันนะครับ โอ้โห range เนี่ยวิ่ง หายห่วงนะ 500 ถึง 610 กิโลเมตรนะ ตามมาตรฐาน WLTP แบตเตอรี่เขาใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว ตีนปลาย 250 นะครับ อัตราเร่ง0 ถึง 100 4.15 วินาที อาจจะดูไม่เร็วมาก แต่เดี๋ยวเราไปลองสนามดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ส่วนตัวแรง hardcore EMEYA R 905 แรงม้า แรงบิด 985 นิวตัน เฮ้ยตีนปลายโอเคพอๆกัน 256 นะ อันนี้ ไอ้ยา0 ถึง 100 2.78 วินาที โอ้คุณพระอ่ะระยะทางวิ่งอาจจะไม่เยอะ แปรผกผันตามความแรง ยิ่งแรงมากยิ่งวิ่งได้น้อยฮะ นี่ตัวนี้ตัว SUV Eletre S นะครับ ตีนปลายเฮ้ยตีนปลายเร็วดีกว่า ตีนปลายเร็วอ่ะเร็วกว่าตัวเก๋งอีกอ่ะ อัตราเร่งอาจจะไม่ดุดันมากนะ600 ม้าเหมือนกัน710 นิวตันเอาระยะทางพอตัว จะโหดไปไหน SUV ปีศาจนะฮะ Eletre R 265 กิโลต่อชั่วโมง เฮ้ยทำไมมันเร็วกว่ารถเก๋งวะ มันจะเร็วไปไหนเนี่ย อัตราเร่งขี้แตกนะฮะ 2.95 นะฮะ บ้าบอ 905 แรงม้า 985 นิวตันเมตรเหมือนกัน range สั้นหน่อย โอ้ย ส่วนคันนี้นะครับก็เป็น SUV ไฟฟ้านะ Eletre นะฮะ โอ้โห มาหืมมาจริงๆ นี่คือ Emeya นะฮะ รถซีดานไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เนี่ย โอ้โห ดูแล้วเนี่ยหลอกตานะ เหมือนเป็นรถสปอร์ตนะ แต่ความจริงแล้วใหญ่มาหือมาเลยนะ ที่นั่งหลังนี่กว้างขวางมาก มีให้เลือกทั้งแบบสามารถสเปคได้นะข้างหลังนั่ง 3 ที่นั่งก็ได้ หรือ 2 ที่นั่งก็ได้นะ ส่วนนี้นะครับก็เป็นภายในนะฮะของตัวซีดานนะครับ Emeya นะฮะรถรุ่นล่าสุดของ Lotus ในตระกูลรถไฟฟ้านะครับอ่ะเรามาดูกันท่านั่งต่างๆ นั่งสบายมากนะพวงมาลัยเนี่ยดูกระทัดรัดนะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะครับ นั่งดีเลย ที่รองแขนที่อะไรสมดุลดีมากนะพวงมาลัยปรับระดับด้วยไฟฟ้านะครับ รถของ Lotus เนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นออปชันแบบกระจกเงาธรรมดานะกับแบบที่เป็นกล้องนะครับคือถ้าแบบเป็นกล้องเนี่ยพื้นที่ตรงด้านนี้นะฮะ ก็จะกลายเป็นจอภาพนะ แต่ถ้าบอกว่าใครแบบไม่ชอบนะก็เลือกแบบกระจกธรรมดาก็ได้ ซึ่งก็ make sense ดีนะครับ ส่วนรถนะ Emeya เนี่ยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับพวก paddle shift นะ ซึ่ง paddle shift ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ทำหน้าที่เปลี่ยนเกียร์นะ แต่ว่ามาทำหน้าที่เรื่องเกี่ยวกับระบบ regen นะฮะเนี่ยถ้ากดตรงนี้เนี่ยนะครับด้านบนเนี่ยนะก็จะเป็น regen high นะฮะ ตัวล่างนี่ก็ regen เบาลงนะ เลือกได้ถึง 4 ระดับเลยนะ 4 ระดับนั่นก็คือตัก off เลยนะ อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 นะฮะ ถ้าขับเข้าโค้งในสนามเนี่ย ผมเซตไว้เป็น regen ระดับ 3 เลย ก็จะช่วยในการชะลอในการเข้าโค้งเนี่ยได้ค่อนข้างดี เปลืองเบรกน้อยหน่อยนะฮะ ส่วนด้านนี้ เป็น drive mode นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด Sport นะฮะ โหมดทัวร์นะฮะ โหมดทัวร์นี่คือโหมดธรรมดานะฮะ แล้วก็โหมด range นะฮะ range นี่คือไปยาวๆนะ กินไฟน้อยๆนะครับ แล้วก็โหมด individual โอ้ ได้หลายโหมดนะไป range tour sport นะ พอเราเลือกโหมดสปอร์ตเนี่ย สิ่งที่ประสบตรงนี้เลยนะ คือตัวเบาะเนี่ย ปีกเบาะเนี่ยจะบีบรัดเข้ามานะครับ เป็นการ set up ไว้ ถ้าเป็นทัวร์นะ เราดูนี้นะ ดูเห็นไม่รู้ เห็นไหมมันจะขยายออกฮะ นั่งสบายกว่า ไม่อึดอัดนะ อ่ะ สปอร์ตนะ
ที่ผมชอบเลยคือรถคันนี้มันมีระบบประมวลผลที่เป็นชิปอะ
น่า อืม อืม
ไหลลื่นดีมาก อาจารย์ลองเล่นจอดู ลื่น
ฟึดฟึดฟึดนี่
มันไม่แหลกเลยอะ
นะ
เปลี่ยนโหมดให้ดูหน่อย
ไม่รู้ ใช้ชิปอะไร Snapdragon ป่ะ
น่าจะอย่างนั้น
โอ้โห
โคตรลื่น
ลื่นอย่างกับเกม
เออเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดเลย
นะ ฮะ
เปลี่ยนโหมดเลย
หมดได้หมดฟืดฟาดฟืดฟาด เรียกว่า วัยรุ่น Gen Z ถูกใจสิ่งนี้
เนี่ยดูดิเห็นปะไม่ค้างเลยอะ
โอ้ปวดหัวปวดหัว
ไม่ค้างเลยอะ
ถ้าค้างนี่ลงตัวใครตัวมันเลยนะ
<laughs> อ่า
ออกจากรถเลยนะ ให้ไว ของเล่นรถคันนี้เนี่ยบอกเลยว่า โคตรเยอะ ถ้าจะจารนายให้หมดเนี่ย ต้องเอารถกลับบ้านนะ
อืม
แต่ตอนนี้เท่าที่รู้นะ เรามาดูปุ่มนี้นี่นี่นี่ ตอนแรกผมคิดว่าปุ่มสปอยเลอร์นะ
อืม
ไม่ใช่นะ ลองกดดูฮะ เฮ้ย เปิดลิ้นชักจากตรงนี้เลยเนี่ย โอ้โห อะไรจะสบายเกินไปนะ detail เขานี่นะ สวยจริง ๆ ตรงนี้เนี่ยน่าเป็นลายแบบลายเพชรเลยนะ แล้วนี้เวลาจะใช้กดลงไปปั๊บแม่ สวยงามนะ ใส่แก้วนะ ไม่รู้ว่าอุ่นร้อนอุ่นเย็นดำอุ่นร้อนหรือความเย็นได้หรือเปล่านะ
อื มตรงนี้
แต่สัมผัสมันสวยจริง ๆ ที่นั่งด้านหลังก็ Executive จริง ๆ นะฮะ
อืม
และที่ผมชอบนะ สาย belt มันเลือกสเปคสีสันได้นะ นี่วันนี้ผมใส่เสื้อสีนี่ British Racing Green มา ตัดกับสีเหลือง นี่คือสีโลตัสเลยนะ เขียวเหลืองนะ
อืม
เรียกว่าเด็กเทศดินถูกใจสิ่งนี้ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือระบบเสียงนะครับ จาก KEF นะฮะ นี่โครงสร้างของ driver แบบ Unique นะ หรือ driver Unique นะครับ เป็นแบบรูปกลีบส้มนะนั่นคือ tweeter นะ เสียงดีใช้ไรไม่เบา
แต่เราไม่สามารถให้ฟังเสียงได้นะ
ไม่ได้ฟังเสียงไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวช่องปิว
เสียงใสเสียงดีต้อง KEF <laughs> ไม่ใช่คิมเบอร์เคเบิลนะที่ Lotus เลือกใช้ลำโพงของ KEF นะครับก็มีเหตุผลนะ เพราะ KEF เนี่ยเป็นแบรนด์ลำโพงเก่าแก่ของประเทศอังกฤษนะเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยทั้งคันเนี่ยความรู้สึกคือนี่คือรถอังกฤษครับ ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับเบาะหลังแบบแยกซ้ายขวาเลยนะ แบบ Executive ต้องเพิ่มเงินนะฮะต้องเพิ่มเงิน เห็นรถมันทรงสปอร์ตอย่างนี้นะ นี่ที่ว่างเหนือหัวเข่าเนี่ย สบายๆนะผมสูง 186 นะฮะไม่ได้ตัวเล็กเลยนะ
โอ้โหหัวไม่ติดด้วย
หัวไม่ติดแล้ว หลังคาเป็นกระจกปรับแสงได้นะ นะส่วนที่นั่งนะฮะจะเลือกปรับตรงนี้ก็ได้นี่ปรับแบบ backrest ในเอนผ่อนคลายเลยแผ่นผ่อนคลายเลย นะ หรือว่าจะปรับเนี่ยปรับตรงนี้นะตรง ดูตรงนี้ดูตรงนี้ตรงนี้ นี่ มีที่รองต้นขานะฮะปรับได้นะ back support เป็นยังไง back support โอ้ด้านหลังโอ้ มากันครบๆแบบ Executive เลยครับ แต่ถามว่าเบาะเนี่ย นุ่มไหมไม่นุ่ม แต่เบาะ firm firm เลยแน่นๆสำหรับด้านหน้านะในสเปคของตัว R นะฮะตัวแรงเนี่ยด้านหน้าก็จะดูคล้ายๆกับตัวของ S นะดูไม่ต่างกันนะครับไม่ต่างกัน แต่ว่าตัวนี้เข้ามาพร้อมกับการสเปคเบาะหลังนะเป็นแบบไม่ Executive เดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ตัวนี้เป็นเบาะหลังแบบไม่ Executive นะคือนั่งได้ 3 คน แต่ถึงจะนั่งได้ 3 คนนะฮะตัวเบาะหลังก็สามารถปรับเอนนอนได้เหมือนกันนะนี่ แต่มันเป็นการปรับแบบ2 2 2ที่นั่งกับ1ที่นั่งแยกจากกันนะฮะ นี่ ก็ยังปรับเอนนอนได้นะ
มาทั้งแผงเลย
มาทั้งแผงเลยเดี๋ยวเราขอลองนั่งก่อนว่านั่งสบายไหมสำหรับที่นั่งนะฮะในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบนั่ง3ที่นั่งนะ มันก็จะรู้สึก Executive น้อยลงหน่อยนึง ที่วางแขนนะที่ตอนแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยก็หายไปนะก็สามารถนั่งได้3คนนะ ข้อดีของแบบนี้คือเบาลงนะฮะเบาลงนะครับเนื่องจากว่าไม่ต้องมีอะไรพิสดารมากแล้วหน้าจอเนี่ยก็ย้ายจากที่วางแขนมาอยู่ตรงนี้แทนแม่หน้าจอสวยจริงๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะครับการปรับเบาะก็สามารถปรับได้เหมือนเดิมนะปรับเอนนอนได้ ปรับตั้งได้ ผมว่าไม่ต้องเสียเงินไปซื้อเบาะ Executive หรอกอันนี้ดีละ
Practical
practical practical นะฮะ work กว่าแล้วอันนี้นะ สวยจริงๆเรียกได้ว่าอยากไปลองขับแล้วล่ะครับ ไอดอลสายไฟฟ้านะฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องปายกับน้องอังเอ้ยน้องปังกับน้องอายโอเค
น้อง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงฮะเคยลองขับโลตัสไฟฟ้ามาก่อนไหมฮะ
เคยขับตัว Eletre ค่ะ อันนั้นทั้งสองรุ่นย่อยเลยเนาะใช่
ตัวรุ่นทั้งสองรุ่นย่อยเลย
ใช่
ขับที่ไหนฮะ
ขับออกถนนจริงเลยค่ะ
เขาออกถนนแต่วันนี้เขาให้อัดในสนาม
อืม
เป็นไง
ตื่นเต้น
ยัง
กะว่าวันนี้
ยังไม่ได้ขับนะคะ แต่ว่ารู้สึกตื่นเต้นเลยอุ้ยไม่กินสักกล้วยเหรอค่ะ
จะกินกี่กลวย นี่
เพราะว่าหนูจะขับ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
โอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก
เราตอบใหม่ดีกว่าว่าหนูกินทุกกล้วยดีกว่าค่ะ
กินทุกกลวยหิวนะกินข้าวก่อนนะไม่กินกลวยนะ ก่อนจากกันนะขอหนึ่งท่านะ เมื่อน้องอายเห็นสเปคของ EMEYA R
โอเค ไปพร้อมกันเลยค่ะ เออ
มองอะไร
มองไปก่อน
<laughs> ขอบคุณครับ ตอนนี้นะฮะก็อยู่กับคุณอู๋Spin9นะ
สวัสดีครับ
เคยลองขับโลตัสมาก่อนไหมฮะ
เคยขับอยู่ครับ
เป็นไงบ้างฮะความรู้สึก
ยุคใหม่แล้วครับนะเรารู้จักโลตัสแบบยุคแบบดิบกว่านี้
เชิญเลยค่ะ พี่เชิญเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันยุคสบายอ่ะยุคหรูอ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะคะเชิญหน้า backdrop นิดนึงนะคะรบกวนขอภาพหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนี่เซเลบอีกท่านนะฮะคุณหวานหวานนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหวานหวาน
ค่ะเดี๋ยวนะคะเชิญที่รถได้เลยค่ะตอนนี้
เคยขับรถโลตัสมาก่อนไหมฮะ
เคยขับค่ะก็
รถพร้อมแล้ว
รุ่นอะไรฮะ
ตัว Emeya ค่ะ
อ๋อ Emeya อ๋อ
ใช่ค่ะตัว S กับตัว R
เราขับกันหลายรอบมากๆ
ขับแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ถูกใจมากชอบค่ะจริงๆ
ทำเวลากันนิดนึง
แต่ยังไม่เคยลงสนามใช่ไหมหรือว่า
ชอบ ยังไม่เคยลงสนามอันนั้นคือขับ test ในชีวิตประจำวันใช่ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าเอาไปขูด
อุ๊ย ข่าวมาไกลมาก <laughs> ค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ลองดูว่ามันแค่ไหน
ได้ค่ะใช่จริงๆวันนี้มารอดูตัว Emeya ว่าเป็นยังไงใช่
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับในสนามครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
โอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่กับ Emeya นะฮะ S นะ S ตัวนี้ก็ ตัวแรงน้อยหน่อยนะฮะไป
โอ้โหแรงน้อยหน่อย
ก็โอเคนะ
โอ้ แรงน้อยหน่อย
เอ้าเหี้ย <laughs> ออกนอกรู <laughs> มันขับสบายนะ
อืม
มันขับสบายนะ
เฮ้ยแต่ผมชอบเบาะข้างหลังนะ
ฮะ
มันล็อกตัวเราดีมากเลย
เออ
ผมไม่ค่อยโยกเลยอะ
เออ
แต่แบบโอ้ยสนุก
<laughs>
เฮ้ยคนขับสนุกคนนั่งก็สนุก
เออ
เฮ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋งเลย
มันมีหลงทางนะ
แล้วไม่มี instructor นั่งมาด้วยบอกเลย
ไปไหนก็ไม่รู้
ข้ามไปชนอีกเลน
เดี๋ยว
สลาลอม
ดูสัญญาณทาง instructor ได้ครับ
โอ้ย
อุ้ยเหี้ย
เก็บกลวยไปแล้วหนึ่ง
เก็บกลวยไปแล้ว
โอ้โห
โอ้
ตัว R เขาวิ่ง
ขับนุ่มนวลนะ ขับนุ่มนวลนะโอเค เพราะนี่เรายังไม่ได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมดไปครับ ขับไปเรื่อยๆก็จะเมานะฮะ โอ้มัน ขับในสนามนี่มันดูไม่สะทกสะท้านอะไรเลย คือถ้าไปพัทยาเซอร์กิตเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นอาจจะดูโหดร้ายหน่อย ไปแบบเงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบเงียบแต่แน่นมากเลยนะ
แค่สปอร์ตก็เจ๋งแล้วอะไม่ต้องโหมด track โหมดอะไรให้วุ่นวายเลย
ตัวนี้ยังไม่ได้เลี้ยวสี่ล้อเนาะ
ยังครับ เลี้ยวสี่ล้อจะเป็นตัว R ครับ
อ่า
เดี๋ยวขอเปลี่ยนคนขับแป๊บหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยครับ
โอ้โห
เมาวิบาย
คันเร่งรถไฟฟ้าเนาะปล่อยแล้วมันหัวทิ่มเลย
อ๋อเหรอผมไม่รู้สึกว่ามัน regen เลย
เออผมไม่ชินไงปกติขับแต่รถน้ำมันไง
ผม regen เบามาก
อ๋อ
สามารถปรับลด regen ได้นะครับ
เออ regen เอาตัวล่างตัวล่าง
โอเค
เอา smooth เอาให้กูจะอ้วกเลย
แต่ว่า
อย่าแก้ลายเยอะอย่าแก้ลายเยอะมันจะอ้วก
อ๋อโอเค
ต้องปล่อย smooth ไปเลย
ได้ ผมนึกว่ารถคันใหญ่ๆมันจะแบบ เหวี่ยงเยอะเนาะ
คันนี้นะครับเป็น EMEYA R นะฮะตัวนี้900แรงม้าเลย เมื่อกี้ S เกือบอ้วกแล้วนะฮะ เกือบอ้วกแล้ว ตอนนี้มี instructor สาวนะไม่ทราบชื่ออะไรฮะ
ชื่ออุค่ะ
คุณอุนะฮะถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไป อย่าเพิ่งลงโทษลงไม้ลงมือนะฮะ อันนี้เรา เซตมาอยู่ในโหมดสปอร์ตนะ regen ผมใส่ regen high เสมอ จะได้ช่วยเบรก EMEYA R เนี่ย0 ถึง 100มัน 2.78 วินาที อันนี้คือ จะเป็นรถที่เร็วที่สุดในชีวิตที่ผมเคยลองขับนะฮะ โอ้โหน่ากลัวแท้ สมัยก่อนเนี่ยพวกรถ 900 ม้าเนี่ยมันจะเป็นพวกเทอร์โบตัวโตๆมันจะเทอร์โบ lag หนักๆเลย มันจะไปแรงตอนเกียร์ 3 นะ แต่นี่ออกตัวมันแรงเลยนะฮะ
ไปโลด
ไปนะครับ1 2 3ไป เย้
<laughs>
จะอ้วกนะฮะ โอ้ย ตายแล้วคุณเอ้ย ไม่ว่าจะ R หรือ S นะผมก็ขับได้เท่าเดิมนะฮะเพราะว่า ใจมันไม่ได้นะฮะ
โอ้ย
โอ้โห
มันแรงกว่าเครื่องบิน take off อีก
เออ ไม่ไหวนะฮะ น่ากลัวเหลือเกิน
ปากเบี้ยว แรงปากเบี้ยว
รุนแรงจะรุนแรงไปไหน โอ้ย ระวังกุญแจหายนะ กุญแจปลิว โอ้โห เราก็ขับได้เท่านี้แหละครับ เร็วกว่านี้เราก็ขับไม่ได้แล้ว โอ้ช่วงล่างมันแข็งกว่านะ
ใช่
โอ้มันดึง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 เลยนะ โอ้โหช่วงล่างแข็งกว่าเยอะเลยอะ ถ้าเป็นผมนะ
ผมเอา
Emeya S พอครับ
ผมเอา S พอ
Emeya S พอเอาเทียบเลย หลงทางอีกแล้วหลงทางอีกแล้ว
โอ้ย
นี่มันแข็งไปหน่อยฮะ อุ้ย
S พอ
กดไปทีนึงนี่คลื่นไส้เลยนะ
firm มาก
เฮ้ยคือมันเลี้ยวล้อหลังมันช่วยนะขับง่ายขึ้นนะ
ตอนนี้มีเลี้ยวล้อหลังใช่ไหม
มีเลี้ยวล้อหลังด้วย เราก็ไม่ต้องขับเร็วอะไรมากแล้วก็รู้สึกได้เลย ว่ามัน ไหลลื่นเข้าไปในโค้ง
โอ้
ดีเว้ย
มาเลย
เดี๋ยวนะเขาเปลี่ยนคนขับนะผมไม่ไหวแล้วผมจะอ้วก เป็นไงฮะเมาไหมฮะ
ไม่เมาค่ะ
คอแข็งนะฮะอ๋อ เป็นไงฮะหนูได้ลองขับมาแล้วทั้งสองรุ่นเลยทั้ง Emeya ทั้ง Eletre
อุ้ยแรง
นะ
แรงแบบหน้าหงายอ่ะ กดคันเร่งจุ่มทีนี่
แล้วหิวไหมฮะ
หิว
ทำไมกินกลวยอะฮะ
โอ้รถมัน power เยอะฮะ
นะ
เราก็มันไง
มันนะ
มันเราก็ยิ่งอยากขับเร็ว
ข้าวกลางวันก็ไม่ต้องกินใช่ไหมฮะอันนี้อิ่มแล้วอิ่มกลวย
กินกลวยไปแล้ว
อยากได้แบบ hyperdrive ขับให้อิ่มแรกกลวยแม่ง
กลวยแม่ง
ก็ดีกว่ากินหญ้านะ
กินกลวยดีกว่ากินหญ้านะฮะอย่างน้อยๆก็ยังไม่มีอะไรนะถ้ากินหญ้ากินน้ำขึ้นมานี่ก็มึงเอ้ย พะโคหิว
ผมก็เคยพาพี่อู๋ไปกินหญ้าที่ไทยแลนด์เซอร์กิตอยู่ทีนึงครับ
อิ่มไหมฮะ
อิ่มครับอิ่ม โอ้แต่เหมือนหลังจากนั้นก็คือได้ครูดีเลยครับพี่อู๋ก็ไกด์ทางตลอดทางเลยครับเบรกตรงนี้
ตอนนั้นจะรถอะไร
ตอนนั้นใช้ M40 ครับผม
โอ้เป็นไงฮะ
ดีค่ะ ยังขับเป็นตัว S ไปต่อไปพี่ขับ R ไปยัง
ขับหมดแล้วครับ
โอ้เป็นไงคะ
จะอ้วก ไม่ไหวแล้ว
ตื้นตันเหรอคะนี่คือตื้นตัน
รถแรงเกิน
อ๋อได้ค่ะก็ต้องซื้อมาไว้ในขับใน track ค่ะพี่
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ระดับพี่แล้ว
ท้อแท้เลย
<laughs>
<laughs> เป็นไงฮะ ลอง
ดูหัว
นะ Eletre โอ้โห รถแอร์ไม่เย็นนะฮะรถแอร์เสียนะฮะทำไมเหงื่อแตกขนาดนั้นฮะ
กลัว
SUV ที่แรงชิบหายเลยฮะเป็นไงฮะขับแล้วเป็นไงบ้างฮะ
สนุกมันเอาอยู่
โอ้โห
ช่วงล่างเขาอยู่คือแรงขนาดไหนแต่ก็ขับได้ขับดีเข้าโค้งไปเหยียบได้เลยมันเอาอยู่ครับ
ผมไม่ไหวผมจะอ้วกอีกแล้ว
น้องผมมันยกแล้วครับเรียบร้อยแล้วขอพักแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ
น้องผมขอพักยกแล้วเรียบร้อย
ขอยืนสวยๆพอยืนสวยๆพอ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเป็นไงฮะได้ลองนั่งได้ลองขับไหมฮะหรือว่านั่งอย่างเดียว
ได้ลองขับคันหนึ่งค่ะ
อ๋อขับคันไหน
แต่ว่าช่วงล่างเขาดีมากตัว S ค่ะ
Emeya S
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่ลองนั่งเป็นไง
คือตอนนี้พิมพ์ยืนแล้วพิมพ์สภาพพิมพ์ยืนอย่างเงี้ย
แรงแรงเกิน
แรงมาก
เราเจอตัว R เร่งมาทีนึงหน้ามืดเลยนะ
แล้ว R พิมพ์ได้นั่งตัวแรกด้วยก็คือแบบ
ไม่น่าเตรียมใจเลย
ยังไม่ได้เตรียมใจ
ผมเห็นเลยกระโดดขึ้นเบาะหลังเลย โอ้โหใจถึงเว้ยนั่งหลังไม่น่ากลัวนั่งหน้าอีก
ให้พี่ instructor เขาขอนั่งก่อนด้วยก่อนรอบแรกเลยต้องนั่งหลัง
อ๋อ สำหรับ Emira เนี่ยเป็นไงบ้างฮะอธิบายหน่อยได้ไหมว่ามันเป็นยังไงบ้าง
สั้นๆเลยครับเป็นรถที่ คือพร้อมหย่าเมียก็ซื้อแล้ว
คือพร้อมหย่าเมียก็ซื้อแล้ว
ฮะ
อย่าไปออกไม่ไปออก ไม่คืออยากได้มากแต่รู้ว่าถ้าได้ปุ๊บเนี่ยต้องนอนในรถแน่นอน
อ๋อ
ได้ไปนอนในรถแน่นอน
โดนจากบ้านเลยนะ
จากบ้านเลย
ก็คุ้มอยู่พี่ คุ้มเหรอฮะ
ถามสู้ชิงยัง
ยัง ใครจะกล้า
แกงริชาร์ดเกียร์ครับ
เกียร์อะไรฮะเกียร์อัตโนมัติอ๋อเกียร์มัวนี่เอง
เราแก๊งปากแจ๋ว
เข้าเกียร์นะครับอย่าเบรกเข้าเกียร์ D คือผลักลงมาครั้งที่1จะเป็น N ผลักครั้งที่2จะเป็นเกียร์
ตอนนี้เรามาลองขับนะ Emira นะฮะลูกอมรสมะขามไม่ใช่ Emira เนี่ยเป็นรถ Mid Engine นะฮะ
ครับ Mid Engine
เครื่อง4สูบเทอร์โบจาก Mercedes-Benz นะมาในตัวถังที่เป็น Mid Engine น้ำหนัก 1,400 กิโลเท่านั้นนะครับ โอ้ น่าจะขับเร้าใจเมื่อกี้เราลองรถไฟฟ้ามาแล้วอัตราเร่งเร่งที่ปวดหัวเลยแต่คันนี้เนี่ยคิดว่าไม่ปวดหัวเท่า ไม่ปวดหัวเท่านะลองฟังเสียงเครื่องกันก่อน เร้าใจ
เร้าใจมาก
เสียงเครื่อง4สูบเทอร์โบนะวิธีสตาร์ทเขาไม่ใช่สตาร์ทที่ก็ต้องเปิดกรงมันก่อนแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะอาจารย์ชี้แนะผมด้วยนะฮะ
ได้เลยครับเดี๋ยว
โอเคเกียร์นะฮะเกียร์ดึงเข้ามา
ครับ เข้าเกียร์ว่างหนึ่งครั้งครับ ถูกต้องครับ ขวาได้เลยครับ ขวาได้เลย
ขวาออกเลยนะ
ขวาออกเลยเราไปจุดสตาร์ทตรงก่อนเข้า slalom ครับ เดี๋ยวตรงไปก่อนครับ
อุ้ยนี่รถมัน limited slip
ใช่ครับรู้สึกว่ามันคือ กลับรถมาแล้วก็ไปเข้าจุดสตาร์ทเลยครับ
อ๋ออันนี้ตัวนี้เราไม่ต้องวิ่งใน track นะเพราะเดี๋ยวจะตกถนนซะก่อน
แต่อันนี้ก็
เรานี่เราแค่slalom
ครับ
ไม่ต้องห่วงฮะเวลาผมไม่ดีครับ
จะดูเรื่อง handling ครับรถมีการ handling ดีมากแล้วก็เรื่องของ balance จะดีมากเลยครับ ไปครับกดไปเลยไปได้อีกเยอะเลยครับ สวยครับโดนไปหนึ่งครับ เลยครับเข้าผิดครับเข้าผิดเข้าผิดเข้าผิดครับเข้าผิด เบรกครับเบรกหยุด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 โอเค
โอ้ย
2.61 ครับ pylon 1ตัว
off course ครับ off course วันนั้นอ้อมตัวขวา
มองผิด
อาจจะรวมแล้วเวลาดีครับลงมา22เลยเร็วไปเริ่ม6วิ โอเคเรียบร้อยครับ
19 วินะลูก
โอ้โห
ผมขอสัมภาษณ์คนได้ 20.01 นะฮะเป็นไงฮะเห็นน้ำแล้วเป็นไงฮะ
ตอนแรกก็หลอนครับ แต่พอเข้าไปจะมีไหลๆนิดนึง แต่ก็เอาอยู่
โอ้โห
ตามนั้นครับ
นี่เขาบอกว่าน้ำเนี่ยเป็นจิตวิทยาเฉยๆใช่ไหม
ภาพลวงตา
เป็นไงฮะขับอเมร่าลูกอมรสมะขาม
เป็นการขับในสนามครั้งแรก ไม่เคยฝึกมาก่อนเลย แต่ก็
22 วิ22 วิคุณอยู่ตัดอยู่ในกลุ่มมนุษย์ธรรมดานะ
ก็ยังดีที่ไม่จบ 24 วิ รอบแรกขอลองก่อน คือความรู้สึกของการขับรถคันนี้คือ เรากลัวว่าเราจะไปไม่ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะ
ไปได้เยอะ
ไปได้เยอะใจไม่กล้า
ใช่ใจไม่ทางใจไม่กล้าเองนะ
เราไม่เคยได้ขับรถ high performance บ่อยๆ เราจะไม่กล้าจริงๆแม่งแต่ได้เยอะ For the driver ที่แท้จริงนะคุณจะสนุกกับมันในทุกๆวันได้นะ แต่อย่าไปสนุกบนถนนนะมาสนามดีกว่า
ยางชุดหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะ
ได้ขับว่าเป็นแสนนะขับทู
เอาละครับหลังจากได้ลองขับกันทุกรุ่นแล้วนะครับเรียกได้ว่าผมเนี่ยเว้นไว้แต่ตัวเครื่องกลางลำนะ Emira นะ ผมเนี่ยบอกเลยว่าผมเนี่ยชอบตัวนี้ที่สุดครับ EMEYA S นะฮะแรงกำลังพอดีนุ่มนวลกำลังพอดีนะขับสนุกพอดีพอดีนะครับส่วนตัวนี้ EMEYA R นะ โอ้โห แม่งเกินเหตุนะฮะแรงเกินไปนะฮะขับแล้วปวดหัวนะฮะเร่งทีหนึ่งนี่ มองเห็นชีวิตในพบหน้ารำไรรำไรไงไม่รู้นะเกินไปหน่อยนะฮะดีไปดีไปแค่นี้ผมก็โคตรฟินแล้วครับนะวันนี้นะครับ Car Culture Thailand นะต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทโลตัสนะครับมากๆนะฮะที่เปิดโอกาสให้เราได้มาสัมผัสนะโอ้ยเสียงหมดแล้วนะวันนี้เหนื่อยจริงๆครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ